ว่าเสียจังใดเนาะค่ะเนาะปุ๊กจำปาคำก็เลย สวัสดีค่ะ พี่สกุล พี่สกุลสวัสดีค่ะ ก็ เราปุ๊กจำปาคำก็จะกดต่อไปไม่ได้เลย แค่กดถูกใจเนาะค่ะเนาะจะเป็นแบบนี้ มา ก่อนที่บ่าวกุ้งจะไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่า จะช้าจะเร็วก็เห็นเนาะค่ะเนาะก็จะเห็นแบบ เหมือนกับวงการของเราเนาะค่ะเนาะวงจะออกไปจากห้องเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่า จะเป็นทุกห้องที่ไลฟ์สดแล้วเข้าไปจะเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะก็จะอาจจะเพิ่นอาจจะส่งสัญญาณมาว่าเฮาสตอรี่ภาพนิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วนานๆทีเราก็ขึ้นมาไลฟ์สด อาจจะมีเพื่อนดูหรือไม่มีไม่เป็นไร เราไปด้วยจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เขามาเป็นกำลังใจเนาะค่ะปุ๊กจะประค่ำกับบอกมาเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าน้องไหม สวัสดีค่ะ คุณไพบูลย์ลิมตระกูลเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเพิ่นเขามาใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณมาเป็นกำลังใจ ช่องปุ๊กจำปาคำยินดีต้อนรับเสมอเนาะค่ะเนาะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาช้ามาก็ได้หยังกินเที่ยงเนาะพี่ปุ๊กกินไปแล้วเนาะค่ะเนาะกะเพราไก่ไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ ซอยย่ายเกสรน้ำแนเด้อจ้าอ๋อ ยายเกสร คือ ในแง่ของปุ๊กจำปาคำคิดว่า ถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่าเนาะค่ะเนาะแต่ เรายังไลฟ์สดอยู่ เราสามารถที่จะเกณฑ์เพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อเช้านี้เพิ่นก็ เหมือนกับว่าเพิ่นทางมาข้างหลังบ้านเนาะค่ะแต่ก็ไม่ได้ เพิ่นที่เขามา เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะเขามารับชมเพิ่นอาจจะเห็นไลฟ์สดก็เลยเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ปุ๊กจำปาคำก็มาตนพรนะคะ สวัสดีครับเนาะค่ะเนาะน้องยุก็น้องคิดว่าแล้วแต่ระบบดันไปค่ะ เนาะค่ะเนาะ คลิปที่เป็นตัวเราแล้วก็ ที่ไม่มีคนพลุกพล่านเนาะค่ะเนาะเอาสิ่งที่เราเป็นก่อนเนาะค่ะเนาะไปปักหมุดเนาะค่ะเนาะ ปุ๊กจำปาคำบอกเพิ่นแบบ เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเห็นหรอกค่ะ แต่ว่าก็ทุกวันนี้ก็คือทำตามหน้าที่เริ่มจริงจังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าน้องก็ ปุ๊กจำปาคำบ่ค่อยเห็นเพิ่นไลฟ์สดอีกเนาะค่ะเนาะไม่รู้ว่าติด ก็ประมาณว่า ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ได้2 อาทิตย์แล้วจะ ลงคลิป โพสต์แต่ละวันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เหลืออยู่50,000 กว่าไหมค่ะ ลดลงเรื่อยๆเลยค่ะ ก็เลยบอกว่าอย่าหยุดอย่าหยุดไลฟ์สดเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ปุ๊กจำปาค่ำกับขอลงไหลก่อนเด้อจ้าเด้อยายเกสรเนาะค่ะเนาะเบียงอินถ้าเป็นแบบนี้เนาะค่ะ อาจจะมีหลายคลิปที่แบบว่า ที่ไม่ ที่เนาะค่ะเนาะก็จะเสียเวลาไปอีกเนาะค่ะเนาะกว่าเราจะขึ้นมาได้แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนหลายๆคนจะบ่นว่าเวลาช่วงนี้เนาะค่ะเนาะช่วงล่อแหลมเนาะค่ะเนาะที่คิดว่า จะไม่สะดวกจะ เวลาเราครบแล้วเนาะค่ะเนาะเหลืออยู่50,000กว่าไหมค่ะลดลงเรื่อยๆเลยค่ะก็เลยบอกว่าอย่าหยุดไลฟ์สดเนาะค่ะของทุกคนนะคะ ก็ มาเพื่อที่จะยืนยันตัวตนนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะจะลดลงเยอะมากเนาะจ้ะเนาะแต่เพิ่นบ่ให้ทักปุกจำปาคำก็จะนิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็พิมพ์ลงข้างล่างโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวเพื่อนเนาะค่ะเนาะออกไปจากห้องเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่า จะเป็นทุกห้องที่ไลฟ์สดแล้วเข้าไปจะเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะก็จะอาจจะเพิ่นอาจจะส่งสัญญาณมาว่าเฮาก็คือ ของปุกจำปาคำก็คือว่า ตั้งค่าแล้วก็ผ่านไปเลยเนาะค่ะเนาะครบ 60,000นะคุณหลายๆจากขอบคุณพี่ทองใบนะคะ พี่สายใจ เทียบทับเนาะค่ะเนาะรับโฆษณาแล้วอย่างนี้ไหมคะเราก็คิดว่าก็ไม่ได้มีมาก บ่ได้มีหลายคนที่ทำไปถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะปุกจำปาคำกะเลยไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่า จะช้าจะเร็วก็เห็นเนาะค่ะเนาะก็จะเห็นแบบ เหมือนกับวงการของเราเนาะค่ะเนาะวงการ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปยาวเนาะค่ะเนาะสม่ำกดหรือยังไงนี่เนาะค่ะเนาะปุกจำปาคำกะบ่รู้ว่าจะ ให้คำแนะนำเพื่อนจังใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปุกจำปาคำก็ประมาณว่า ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ได้2 อาทิตย์แล้วจะแจ้งเตือนมาแกก็ไม่รู้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบอกให้ไลฟ์สดไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะ ปุกจำปาคำก็จะเลื่อยเถิดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะคุณน้อยก็เป็นเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็วันนี้ปุ๊กก็ จะมาขึ้นไลฟ์สดเพื่อที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะคุณน้อยก็เป็นเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็วันนี้ปุ๊กก็ จะมาขึ้นไลฟ์สดที่เราตัดต่ออย่างนี้ไหมคะเราต้องดูอยู่แล้วก่อน บางครั้งปุ๊กจำปาข้ามลงก็จะมี ลืมตัดลงเพื่อนกันหรือว่ากดติดตามกันก็จะแจ้งเตือนขึ้นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปุ๊กจำปาข้ามก็จะเข้าไป ทักทายเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามาเป็นกำลังใจ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปยาวเนาะค่ะเนาะสม่ำเตือนเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณมากๆน้องพี่สมัยก็ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊มาส่งกำลังใจ จ้ามาอยู่เป็นเพื่อนค่ะอาจจะไม่ได้คอมเมนต์ อีกท่านหนึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะแต่ รู้จักชื่อเล่นเพื่อไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่า จะช้าจะเร็วก็เห็นเนาะค่ะเนาะก็จะเห็นแบบ เหมือนกับวงการของเราเนาะค่ะเนาะวงออกไปทำธุระได้เลยค่ะ เพราะว่าปุ๊กจำปาคำไม่ได้ต้องการเวลาเนาะค่ะเนาะแค่ มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะตามที่เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ เพิ่น หลังเนาะค่ะเนาะเข้ามาดูย้อนหลังเนาะค่ะ ก็ นานๆจะได้มาขึ้นเนาะค่ะเนาะเพื่อนแล้วก็ทำปกติของเราส่งคลิปสั้นคลิปยาวเนาะค่ะเนาะเพิ่นส่งมาบอกแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่ปุ๊กจำปาคำก็คิดว่าเข้ามาเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าน้องไหม สวัสดีค่ะ คุณไพบูลย์ริมตระกูลเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เหมือนกับตอบเพื่อนไม่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่มีเพื่อนบางคนก็บอกว่าถ้าตอบไม่ได้ก็คือหยุดนะหยุดนิ่งแล้วก็บางทีก็ให้เนาะค่ะเนาะก็จะเสียเวลาไปอีกเนาะค่ะเนาะกว่าเราจะขึ้นมาได้แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนหลายๆคนจะบ่นว่าเวลาช่วงนี้เนาะค่ะเนาะช่วงเนาะค่ะเนาะแวะมาส่งกำลังใจค่ะเนาะค่ะเนาะขอบคุณคุณเก๋มากนะคะ ปุ๊กจำปาคำบ่อยู่โดนหรอกค่ะ ก็ให้เพื่อนนี่ๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะปุ๊กจำปาคำเจอปัญหาตรงที่ว่าเขาไปไลฟ์สดของเพื่อนๆที่ผ่านแล้วแล้วก็ยังไม่ผ่านเนาะค่ะเนาะปุ๊กจำปาคำเขาไปคอมเมนต์ คำก็ทักทายวยุดาว่องไวนะคะ วยุดาว่องไวสวัสดีพี่ปุ๊กและทุกๆคนค่ะเนาะค่ะเนาะคุณนิกรสุมมาศเนาะค่ะเนาะเขามารับชมขอบคุณหลายๆแน่ว่าเสียจังใดเนาะค่ะเนาะปุ๊กจำปาคำก็เลยสวัสดีค่ะพี่สกุล สวัสดีค่ะ ก็ เรากดหรือยังไงนี่เนาะค่ะเนาะปุ๊กจำปาคำกะบ่รู้ว่าจะ ให้คำแนะนำเพื่อนจังใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปุ๊กจำปาคำก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ปุ๊กจำปาคำกับขอลงไหลก่อนเด้อจ้าเด้อยายเกสรเนาะค่ะเนาะเบียงอินถ้าเป็นกับ ดูประจำเนาะค่ะเนาะ คลิปของเพิ่น ก็น่าสนใจมากเนาะค่ะเนาะเปรียบกับคลิปของเรานี้โพสอะไรลงไปนี่ เหมือนกับว่าไป บ่ให้ทำผิดกฎในกฎที่เพื่อนเนาะเพื่อนๆกะมีมามีไปเนาะค่ะเนาะปุ๊กจำปาคำกะ ก็ไม่อยากจะอยู่นานเท่าไหร่ พี่สมัยน้องไหมเนาะค่ะเนาะเพื่อนคุณดามก็ทักทาย คุณพี่สมัยนะคะสวัสดีค่ะมีมาให้เนาะค่ะเนาะ ก็เข้าไปอ่านเนาะค่ะเนาะกฎมาตรฐานชุมชน เราก็แต่ส่วนมากปุ๊กจำปาคำจะไม่เพื่อที่จะเปิดการมองเห็นให้ช่องนะคะ ยืนยันตัวตนค่ะหลังจากที่ บอกว่า1อาทิตย์จะขึ้นมาไลฟ์สด1ครั้งแต่ก็ไม่ได้ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะช่องตัวเอง ช่องปุ๊กจำปาคำก็คือมีตัวตนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เห็นสองดวงตาเนาะค่ะเนาะคุณ หนึ่งครั้งหรือว่านานๆมาขึ้นทีแค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่าปุ๊กจำปาคำกับบ่ได้ค่อยสะดวกเนาะค่ะเนาะเฮงๆทุกคลิปนะคะ น้องปุ๊ก ขอบคุณเนาะค่ะเนาะเครื่องของคนในครอบครัวก็ได้เนาะค่ะ เพื่อที่เราจะตรวจว่าเรา ที่เราลงไปนี้คือ ผ่านไหมกับรับโฆษณาแล้วอย่างนี้ไหมคะเราก็คิดว่าก็ไม่ได้มีมาก บ่ได้มีหลายคนที่ทำไปถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะปุ๊กจำปาคำกะเลยก็ ทักทายคุณดามเช่นกันนะคะ สวัสดีครับคุณดามเนาะค่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณดามเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ